สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยนะครับฮานอยนะ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษวันที่3กันยายน2567นะครับ ฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ ข้างหลังอาจารย์เป็นอะไร เป็นทะเลนะครับเป็นทะเล ประเทศเวียดนามนะครับ ก็ไม่นึกว่าประเทศเวียดนามจะมีแบบนี้เนาะ อาจารย์ไม่คิดว่าเขาจะมีมันมีภูเขาสลับซับซ้อนเยอะมากเลยเนี่ยนี่ น้ำเค็มด้วย งูจะมีไหมฮะ ตามเกาะแต่ละเกาะอยู่ในนั้นน่ะ ถ้ามีแล้วมันจะกินอะไรล่ะ ถ้ามันมีชีวิตอยู่บนนั้นมันคงไม่มีอะไรกินแน่ๆเลย ก็ไม่รู้มันไม่ต้องไปกุ้มใจแทนมันหรอกเนาะ <laughs> เรามากุ้มใจแทนพวกเราดีกว่าว่าจะกินอะไรวันนี้ <laughs> จะมีอะไรกินไหมวันนี้ <laughs> คิดถึงตัวเองดีกว่านะ <laughs> ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะเข้าทุกหน่อยนะเมื่อวานเนี่ย4หน่อยอ่ะประมาณนี้เดินเข้าทุกหน่อยเลยก็โอเคอยู่นะครับเรามีอยู่มีกินอยู่นะพออยู่พอกินอยู่นะ จะอยู่แบบอดๆอยากๆนะครับ อยู่แบบอดอยากๆไม่ดีนะครับเดี๋ยวเป็นโรคขาดสารอาหารนะครับ เป็นโรคซับจาง <laughs> เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะเป็นโรคอะไรไหม <laughs> ครับมาดูกันเลยนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีด้วยนะครับวันนี้นะครับ มีเงินมีทองใช้มากมายนะครับฮานอยพิเศษออกเวลา 5 โมงเย็นนะ 5 โมงเย็น4กับ5เด่นนะครับคู่กับ6 7 8 9 0เรียงกันเลยนะครับเรียงกันเลยนะ4 5 6 7 8 9 0นะครับประมาณนี้นะ เอามาจับคู่กันที่คราวนี้ จดเอาไปเลยก็ได้ เอา4กับ5ไว้หลักหน่วยนะ เอา6 7 8 9 0หลัก10นะ6 4อย่างเงี้ย7 4 8 4 9 4 0 4อย่างเงี้ยนะครับเรียงนะ6 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5เรียงกันแบบนี้ เราเน้นที่8 9 0เราก็มาดูที่8 9 0เนี่ย มันทำไมง่วงนอนกระทันหันล่ะ เนี่ย ง่วงนอนกระทันหันล่ะ หัวเราะอยู่ดีๆก็ยังจะมาง่วงอีก เอาอันนี้ห่างๆกันนะถ้าเกิดใครไม่ชอบ64 74 65 75ก็เอาไปไว้เป็นตัวรองนะใครชอบก็เอามาจัดตามนี้นะครับ ครับตามนี้นะครับ ทางนี้จะเด่นนะ ส่วนเราเน้นที่5ก็5ก็เด่นตามนี้นะครับตามนี้นะครับ มันเน้นที่5นะครับอันนี้ชุดวินเนี่ยชุดวินนะครับ4กับ5ใครชอบตัวไหนก็ไปจัดใส่ ครับประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาเน้นที่5นะ5ครับ จึกจึกจึก5เลย ครับตามนี้นะครับจดเอาไปครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับตามนี้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับสวัสดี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 ครับ